หรือว่าอยู่ประมาณนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ปอเป็นคนดีนะดูแลครอบครัวดูแลทุกอย่างก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วกันในวันเกิดปีนี้นะครับ
อ่า ใช่ อย่าลืมนะปอนะ
ได้ถ่ายได้อีกแค่21 นาทีเอง
Happy birthday to you
ครับ
เขาพูดถูกนะเนี่ยเขาบอกว่า5 โมงให้มารอ นัด6 โมงใช่ไหม
26
ดีมากมีเวลานาน
26ก็
โอ้นี่เลนซูมเกาหลีเลยนะอย่างเนี้ย
อะไรนะ
เลนซูมแบบเกาหลีเลย
อันนี้เกาเหลา
อุ๊ยเสื้อสวยอ่ะ
ไม่หรอกไม่หนักไม่สวยมาก
เสื้อสวย อย่าเพิ่ง
เนยสวยกว่า
นี่เลนพี่
ซื้อแล้ว
จริงวะเนี่ย
ซื้อวันแรกเนี่ยถ่ายเนสอะ
มองไม่เห็นหน้าเลย
อยากได้นะแต่พูดอย่างนี้หมายความว่าอะไรซื้อวันแรกขายเนสเนี่ย
อ้าวค่ะ
อ้าวก็ซื้อวันแรกถ่ายเนสเลยไง
ติดกล้องคุณปอ
แล้ว
ไม่กล้องมันยื่นเข้าไปในฟิว
ฟิลใคร
ฟิวกล้องเรา
นี่นะ
สวัสดีค่ะไปดิ
ใจเย็นใจเย็น
ไปไหน
เดี๋ยวไปตรงนี้นิดนึง
ไปแล้วเหรอ
อะไรไม่ใช่ก็เดี๋ยวกล้อง เลนอันนี้กันไง
นึกว่ามาถึงหนีเลย
ซ้อม6 โมงหมอ
เสื้อสวยค่ะ
ทำไมผมมันสั้นจังอ่ะ
สวยค่ะเมื่อไหร่จะมีคอลเลกชันใหม่
เอ้า ก็ถูกตัดสั้น
ตอนนั้นมันไม่สั้นขนาดนี้ตอนที่ลงที่ร้าน
ก็ตัดมาใหม่
ไม่เงยหน้าหน่อยทีขอถ่ายรูปหน่อย
เห็นล่าสุด
ตรงเหมือนเป็นไม้พัดเลย
ไม่ตรงเท่าไหร่ไม่ตรงเท่าไหร่ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวรอโทรศัพท์ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวโทรศัพท์เสร็จก็จะขายแล้วเสื้อผ้า
อะไร อ๋อ
เอาโทรศัพท์ก่อน
อ๋อ
จะกลับมาถ่ายอีกรอบนึง
เออว่าหายไปไหน
จะซื้ออันใหม่เหรอคะ
เก่าแล้วค่ะตัวที่ซื้อมามันเก่าหมดแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ซื้อใหม่ค่ะเอาวันนั้นไปซ่อมอันที่พัง
ตกลงซ่อมได้
ก็เข้าศูนย์นะคะ ขอทำอะไรให้ของน้อง
อ๋อไปวันนี้ดูหล่อนะ เหมือนเพิ่งเจอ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 
ตั้งแต่เช้านะ โอ้โห
อ๋อไปออฟฟิศมา
พี่ขอภาพมองกล้องพร้อมกันได้ไหมคะ
นานเกินคิว
ขอกล้องนี้ด้วย
สวยจริงเลยคนเล็กไม่ได้
เอาฟ้าแกมาเหรอ
เอ้าพี่บี
นี่เขามาพร้อมเลนส์ใหม่
วันนี้หนูไม่สวยเลย ใช่แล้ว
ถ่าย
มาลองเลนเนส
สวยๆนะ
ใช่มาลองเลยใช่แล้ว
ฟ้ามาลองเลน
เขาถ่ายคลิปกันจะกลับบ้านแล้ว
เสียดายเนาะสวยคนหนึ่งอีกคนหลับตา
อะไร
จริงเมื่อกี้สวยมากเลยเนี่ยทำแบบ
คุณครู
คนหลังหลับตา
ผมเป็นอะไรอะ
ทำอะไร
พยายามดึงผมลง มีใครมายังอะคะ
มีแต่ The Voice
มี อ๋อเขา
เต้
หนุ่มกับสงกรานต์
ซ้อมก่อน
ดูโว้ย
เขาซ้อมก่อนเขาต้องซ้อม The Voice ก่อนไม่ใช่เหรอ
ไหนเนสซ้อมเรียกพี่สงดิ
ใช่
ซ้อมเรียกพี่สงดิ
พี่ซอ
แสดงว่าซ้อมไม่นานนี่เพราะเพลงตัวเอง
ไม่นาน
แล้วแต่เพลงรวมก็
อ๋อก็ต้องร้องเต่าทีนี้เพราะร้องเพลง
อ๋อรอ
พี่เขาไม่ชื่อนั้นพี่เขาชื่อปีใหม่ไทย
เต่าเพลงรวม ใช่เรา
เพลงรวม
ลมแรงมาก
เพลงใหม่ด้วย
กำลังร้อนเลยเพลงที่กูร้องไม่ได้หรอก
นางเอกมิวสิก
อ๋ออยากฟังเพลงรวมมากเลยอ่ะ
เต้บอกแล้ว
ใครนะคะเอาพี่เต้มาเหรอคะ
พี่เต้บอกแล้วว่าเพลงอะไร
เต้กะจะเซอร์ไพรส์เขาสักหน่อย
ไม่ได้ไปจะเซอร์ไพรส์ทำไม
เนฟเพลงที่เนฟชอบไอ้
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์ไม่ได้ไป
ไม่ก็เซอร์ไพรส์คนที่ดูผ่านคลิปก็ได้เผื่อใครไป
ไม่บอกไม่บอก ไม่บอกว่าเพลงอะไร
โอ้หมอถึงบอกก็ไม่เป็นไร เพลงรวมอ่ะเพลงที่มันเป็นเพลงใหม่อ่ะที่ไม่ใครรู้จักอ่ะ
เพลงรวมเพลง
เป็นอะไรวะ
คิดถึงดังๆไง
เอ้า อันนี้ก็พูดเลยบอกไม่อยากบอก
นี่ถึงหมื่นแล้วเหรอในค่ายน่ะ
ทำไมอ่ะก็คิดถึงสองคนดังๆอ่ะทำไมเราไม่ได้บอกอะไรซะหน่อย
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่รู้เลยเพลงนี้ไม่เคยได้ยิน
ตอนนี้เนทเก่งกว่าไบร์ทอีก
นะคะ
เก่งกว่าไบร์ทแล้ว
ในแสกกลางอ่ะ
เพลงรวม
แสดงว่าโหงวเฮ้งกำลังเริ่ม
1,500 ฝัน
เริ่มมา
1,500ไปฟังคิดถึง
เจอแล้ว
ไม่เถิก
ดัง
เขาไม่ได้หัวเถิกสักหน่อย แค่เท่านี้เอง แค่เท่าพอดีมือตัวเองแค่4 นิ้ว
ของไบร์ท
สี
ของไปกี่นิ้วแค่ 4 นิ้ว
3 นิ้วของไบร์ท 3 นิ้ว
หก
ฮะเคยวัดแล้วเหรอ
ๆก็บนเวทีตอนนั้นไง
หน้าแดง
อ๋อที่เคยวัดไว้
อ๋อ
บนเวทีคอน
เห็นไหมยังไงเนี่ยก็น้อยกว่า
ก็
เออเออเออ
ไม่ใช่
ถ้าเนทหกก็ครึ่งนี่แล้วครึ่งหน้าพอดี
สองในสาม
โอ้อากาศดีแสดงว่า จะมาแล้วลมหนาว
แปลว่าอากาศ
ใช่เหรอ
มันจะเข้าหน้า
ร้อนใช่ไหม
เฮ้ยแต่บ้านพี่ลมหนาวใช่ตอนข้างนอกลมหนาว
ไม่หนาวไม่ใช่ที่เขาเรียกว่าลมหนาวกำลังจะมาเพราะมันจะเข้าสู่เดือน
ผมพี่ปอทำไมกระซุกกระเซิงนะ
ตุลาพฤศจิกาธันวา
มีหลักการมากเลย
เหมือนใส่วิกเลย
ใช่
มันหน้าฝนไม่ใช่เหรอวะ
จริงๆจริงๆมันเป็นปลายฝนต้นหนาว
ใช่เหรอนี่เดือนกันยาเองเดี๋ยวนั้น
แม่บอก อ้าวก็จริง กันยาคือปลายฝนแล้ว
มีเอลนิโญอะไรอย่างงี้เปล่า
ค่ะ
นี่เกี่ยวกับชิวชิวชิวแหละ
เอ้ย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 เหมาะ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 ลงมาลงมา
เยอะ
ไปไม่ไหวไปไม่ไหว
โอ้ย
ไหน
ค่ะแล้วแต่เราสบายมาก
ส่งเข้าไปอีกหน่อยก็ได้
ดูให้ไปด้วย
ทำไมอ่ะเย็นนะเย็นนะ
มืดหรือเปล่า
หน้าแดง
โดนลมไม่ได้ โดนลมไม่ได้หน้าแดง แพ้ลม
แพ้ลมแพ้ลม
แพ้ลมแพ้ลมแพ้แพ้
เป็นดาราแพ้แปลก
แพ้ลมกรุงเทพ เออสวยเนาะ
ใช้รองเท้า เคยใส่ว่า
แค่ใส่ครั้งหนึ่งค่ะ
ใส่ครั้งหนึ่ง
ตอนไปแบก
เปล่ากำลังเล็งกำลังมอง
ค่ะ
ค่ะ จำไม่ได้อะมันคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะมัน เวลาเด็ก เขาหิวแล้ว
มาดูแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ ขอฟุ้งฟิ้งหน่อยดิ ฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
save ให้ด้วยนะของปื้มจริง
ทำไมอ่ะธรรมดาไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ซ้อมมันไม่ธรรมดา
เดี๋ยวพี่ปอผ่านแอปด้วยเหรอ
ฟุ้งฟิงไงอยากให้มันฟุ้งฟิง
ที่ถ่ายเสร็จแล้วฟริ้งเหรอ
ลองดูหน่อยสิ
หมั่นไส้กล้อง
ว่าศิลปินควรจะพิจารณาตัวเองแล้วนะต้องใช้ฟุ้งฟิงเนี่ย
ทำไมต้องใช้ฟรุ้งฟริ้ง
อะไรไปไปก่อน
ลมไม่ดีลมไม่ดี
อุ้ยอย่างเงี้ยพี่ทัศน์ให้นนละกัน
เอาได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ชินละชินละขอคู่ด้วยเดี๋ยวด้วย
เอาไปเดี๋ยวก่อนเอาไปเดี๋ยวก่อน
กดปุ่ม save ด้วยนะ
มันมีแบบให้ save ด้วย
ต้อง save มั้ง
ใช้แอปไง
จะไม่ยอมเก็บรูป
เสียเวลามากเลย
อีกสักรูป
เปิดอีกสักรูปหนึ่งปิดเสียงได้ไหมต้องมีแบบไส้เสียงอ่ะ
เขาเลยรู้หมดเลยว่าใช้แอป
อันนี้คืออะไรยืนรอให้มันกด save
ใกล้หรือมันไกล
น้องอะยืนกันห่างกันเลยถ่ายคู่ไม่ได้
อ๋อ เน็ต tap หน่อย tap หน่อย tap เข้า อะไรเหรอ
ถ่ายได้
เอาไปไหนมาอีกแล้วเนี่ยไหน
ว่าทำไมเขาหายไปไหนหมด
เอาไปไหนมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ดูทวิตเหรอ
นุ่มมากเลยเนี่ย
ถ้าว่าทำผมสีนี้แล้วทาปากสีมันแจ่มๆเนาะ
มันดีไหมพี่บี
ดี
สีเท่าเดิมนะ
อย่าเพิ่ง
เน่ดูกล้องเน่ดูกล้อง
ไม่ใช่มันเป็นสีเดิมที่เนยเคย
ใช่แต่ว่า
นี่จะเข้าแล้วเหรอ
มันสว่างไงใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ้าวเหรอไม่น่าเห็นกล้องหน้าแล้วขอโทษ
ก็นึกว่าอยู่เห็นมาตั้งนานแล้วนี่
นั่งกินข้าวอยู่ฮะอะไรนะจ้า
ไบร์ทปายบอกว่าลืมบอกว่าจะเอาเดี่ยวทำไมต้องเอาเดี่ยว
อะไร
เอาเน็ต
ไป
พี่ปายไงพี่ปาย
เดี๋ยวก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวก่อน
ให้เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวก่อนแล้วค่อยพูด
พี่ปายบอกว่า
อ่ะเข้าเลยค่ะ
พอแล้ว ร้อนร้อนมันติดกล้อง เนจะเอาคู่จบปะเออจบจบ
โอ๊ยได้เอาเดี๋ยวก็ได้ได้เห็นว่าไม่ได้เห็นว่ามาด้วยกันเฉยๆก็เลยถ่ายรูปเดียวไปเลยได้
ไม่รู้ไม่รู้เขาบอกนี้
ก็เดี๋ยวถ่ายใหม่ก็จบ
ต้อง
ไม่ก็ไปเขียนในนู้นเลย
เถียงกัน
เนทโอเคมากอะผมมาก
สบายสบายค่ะแบบเป่าแป๊บเดียวดีเนาะใช่ค่ะ
ไบร์ทไม่ไปตัดมั่งเหรอลูก
ตัดนี่
เหมือนถ้ามองเลย ขนาดนั้นอ่ะ
โอ้ยอยากได้ภาพนี้บ้างอ่ะ
เขาได้ด้วย
ไม่เอาแบบเมื่อกี้แบบภาพแบ๊วๆอ่ะ
ไม่น่าทำเลยเนาะ
ไม่หมอต้องไอ้นี่เอาต้องแอบถ่ายเอาดิถึงจะได้
ทำอะไร
ถ้าเจาะจงแล้วมันจะไม่ได้ ถ้าตั้งใจมันจะไม่ได้ต้องแอบเอา
เดี๋ยวก็เหมือนเมื่อกี้ครั้งที่แล้วหลอกตาหลีตาแล้วก็หนีตาหนึ่งข้างเลยด้วย
ถ่ายมาถ่ายแล้วเป็นแบบนี้แต่ก็เขาไม่ได้ถ่ายอ่ะ
อย่าตีกันลูก มันลืมไปมันจะต้องไอ้นี่
นะ2 ทุ่มมามั้ง
คุณครูบอก
ยังไม่เหมือน
ไม่เหมือน
I know I know โอเคโอโม
ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยไม่เห็นน่ารักเมื่อกี้เลย
ทำไม่
หมอค่อยไป save มันทำไม่ได้หรอกมา
แล้วแต่ feel
คนไม่เหมือนเลย
ตาหยีอ่ะไว้
ใช่ ไปเอาแบ๊วๆหน่อย
กลุ่มไหนวะ
ปากไว้ปากถูกไง
ไป save เอาหมอจบ
ไม่เหมือนกันรูปในกล้องกับรูป save คนอื่นไม่เหมือน
เหมือน
ไปขอเลย
ถูกใช่ มันจะเหมือนได้ไง
เหมือนเดิมหรอหมอเชื่อเถอะ
อันนี้ของใครอ่ะ
ใครถ่าย
อ๋อ
เน็ตมันผมมาเหรอ มันเป็นรอน เน็ตเดี่ยวยังไม่ได้ เน็ตเดี่ยวยังไม่ได้อ่ะคู่ก่อน
คุยกับไว้ก่อน
รู้สึกว่าปอจะใกล้เกินไปแล้วมันปอ ไม่รู้อยู่ดีมันก็มาเอง
ไปครึ่งดอกลึกเลย
มีอะไรอ่ะแม่เหล็ก
หันมาไม่หันพี่ติ๊กกูจะหันหลบไปไอ้พ่อนี่มาพอดี
ทำไมเมื่อกี้ลง
แล้วว่าแหละไปไม่ตั้งใจ
เปิดไปเลยเน็ต
ไปเดียว
เน็ตเดียวลูก เดี่ยวยังไม่ได้
ต่างกันยังไงอ่ะ
คืออะไร
เดียวแล้วคู่ทีเดียว
อ๋อเอาก็ ยิ้มอะไร
ลงเฉย
ตัดมาไปเลยลูกไปตัดมาเลยน่ารัก
ตัวเองยังรำคาญคนอื่นมองก็ยังรำคาญเหมือนกัน
พี่ทำอะไรเหรอคะ
fitting
พรุ่งนี้เรามีอะไรเหรอ
แล้วก็ไปมายาใช่ไหม
เอาพรุ่งนี้อยากมายาเหรอคะ
ใช่
นี่ชุดยาที่สมมติใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ไปแต่งตัวที่บริษัท
อ๋อเตรียมให้ค่ะ เขานัดกี่โมงอ่ะบ่ายโมง
บ่ายโมง
ใช่ไหม น่าจะ
แม่มาไหม เดี๋ยวแม่มาปะ
แม่มารับค่ะ
ที่เนี่ยแม่มารับ
หรอ